สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
เขาก็เลยลวนลามก็เลยเละเลย
โอ้โห สุดๆ
โอ๊ยทำไมมันเตี้ยลงเตี้ย
อ้าวทำไมเตี้ยลงเดี๋ยวสารวัตรเตี้ยลง
คิด วิเคราะห์
แยกแยะ
ป๊อ
ป้อ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว
นะ
มาแล้วนะคะ
ไลน์คุยกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่แล้ว
รายละเอียดอื่นๆไม่ต้องไปฟังมากเพราะเราเจอกันทุกวันอยู่แล้วเนาะ
อืม
ไลน์กันมาเยอะๆนะครับอืม
ค่ะแต่ว่าเอาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเพราะว่าแหมวันนี้นะข่าวบานไทยเลยเยอะมากเลยทีเดียว
อ่ะข่าวแรกอ่ะ
อืม
ต้องขอเปิดตัวเรื่องสวยๆงามๆกันก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยมากๆเลยค่ะอ่าแต่สวยอย่างเงี้ยก็ต้องระวังไว้ให้ดีเลยทีเดียวนะคะมีทั้งของจริงของเก๊
สวยมากเลย
นะโชคดีมั่งก็เจอของจริงโชคไม่ดีก็เจอของเก๊
อ่
<laughs> อ้าว
อย่างเงี้ยเป็นต้น
า เดี๋ยวพจน์หมอดีทั้งนั้น
หน้าอาจจะพังได้อย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีหมอสมศักดิ์
เป็นต้น อ่าชีวิตอาจจะจบลง
หมอเกาหลี
<laughs> มีอะไรเป็นของจริงบ้างเนี่ย
อ่ะ
ปาก
ตาดำ
อ๋อเหรอ
ตาดำเท่านั้นน่ะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำทำแค่จมูก
เหรอ
หมอสมศักดิ์
เหรอแล้วแล้วไอ้ที่มันยกปึงขึ้นมาอย่างขนาดนี้มันคืออะไรอ่ะ
อุ้ยหมอสมศักดิ์คนทำกันเยอะ อ๋ออันนี้มันธรรมชาติค่ะ
อ๋อธรรมชาติหนึ่งแล้ว
คือ อายุไม่อายุยังน้อยอยู่มันก็ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
อ๋อเหรออืม
ลาลาลา อ้าว
อย่าไปเดินอย่าไปเดินแถวร้านส้มตำนะอาจารย์
ทำไมอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวนี้นะข้าวหมูย่าง
เฮ้ยฉันไม่มีเว้ย
ของจริงจ้ะ
เออจริง
ของเธอระวังนะ
งามอย่างธรรมชาติจ้ะไม่มีปลอม
เธอจะอ้วนไปกว่านี้เดี๋ยวเหอะ
อย่าอย่า ไม่ไม่พจน์กำลังไอ้นี่อยู่
มันจะมาแล้วนะ
รถรถอยู่วิ่งวิ่ง
เอางี้ไปนี่ไหม
นะไปไหน
ชาวเน็ตเนี่ยเขาช่วยกันแชร์กันแบบว่าสุดฤทธิ์เลยเรื่องขบวนการศัลยกรรมเถื่อน
อืม
โดยแฟนเพจนะคะใน Facebook ที่มีชื่อว่าแหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพธิ์ดำอีกแล้วเหรอ
เออคนนี้เขา
ใช่
แหม่มโพธิ์ดำอีกแล้วเหรอ
โพสต์อะไรเก่งเนาะ
เออเขานั่งนางจะไปหาเขามาระบุว่ามีชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อ
อืม
Facebook ว่าดนัยแล้วก็เรียกตัวเองว่าหมอตอน
ต้น
หมอตั้น
ตอน ตอนนี่ไงก็ตอน
ต้น
ต้องตอนเงี้ย
ตั้น
ต้นนะค่ะว่าต้น
ตอนนะคะ ซึ่งแหมเดี๋ยวนี้เก่งภาษาไทยนะ
อ้าวพจน์ถ้าถูกก็ใช่พจน์นี่แหละ
เฮ้ยตาย ทำไมถึงพูดโกหกได้
เขาโพสต์ข้อความเชิญชวนให้มาทำศัลยกรรมฟรีเพื่อทดลองฝีมือโดยอ้างว่า
อ่า
มีแพทย์คอยควบคุม
เขาอ้าง
มีฟรีด้วยเหรอ
นี่เขาอ้างชื่อคลินิกด้วย
เหรอ
อ่าใช่อย่างนี้ค่ะซึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยคาดว่าเป็นแพทย์จากคลินิกสาวิตรีเพราะว่ามีรูปถ่ายหมอต้นที่คลินิก
เออ นี่ไง
นายคนไหนหมอ
อ่า
หน้าตาเป็นอย่างนี้
ต้น
แล้วเป็นไงพอเขาไปถามหมอสาวิตรีเกิดอะไรขึ้น
เสื้อสีน้ำเงินนี่เหรอ
ผลปรากฏว่า ผู้สื่อข่าวไปถามปั๊บนะฮะแพทย์หญิงไอรินรุ่งชัยพีรบูลหรือหมอฝ้ายนะคะซึ่งเป็นเจ้าของเอ่อคลินิกศัลยกรรมสาวิตรีอันนี้แล้วล่ะนะฮะก็ชี้แจงว่าหมอต้นเนี่ยเป็นเพียงลูกค้าเก่าที่มาแก้จมูกเท่านั้นเอง
สาวิตรี
อืม
แล้วก็เมื่อประมาณปีที่แล้วนั่นแหละไม่ใช่พนักงานหรือว่าศัลยแพทย์ของคลินิกเลย
อืม อืม
ส่วนรูปที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ก็ไม่ใช่คลินิกเขา
นะ ใช่ถ่ายโพสต์ใน Facebook ของหมอต้นเนี่ยนะฮะจับเครื่องมือแพทย์ก็ไม่ใช่รูปที่คลินิกเขาอย่างที่อาจารย์รู้แล้วก็คุณ
อืม
ที่สาวิตรีมีศัลยกรรมเนี่ยนะคลินิกเนี่ยมีคนเดียว
อืม
นะไม่เคยเปิดสอนและไม่ได้ให้มีใครมาทำโดยไม่มีใบอนุญาตการเป็นศัลยแพทย์ต้อง
คือไม่ใช่หมอเนี่ยเขาไม่ให้ท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
ำ
เมื่อกี้เมื่อกี้รูปหมอต้นกำลังทำศัลยกรรมอยู่เลยนะ
เออก็นั่นไงก็นี่ไง
น่ากลัวมาก
เขาเชิญชวนให้คนไปทำ
เออ
ไม่คนที่ไปทำไม่ไม่ไม่สืบให้ดีเหรอ
อ่ะอย่างนี้
เออ
ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ที่ชวนคนไปทำเนี่ยเขาจะมีราคาที่ถูกมากๆเพราะฉะนั้นคนที่เคยรู้ของจริงเนี่ยพอได้ยินราคาก็จะสยองไงถูกไหม
อืม
ถูก
อืม
ทำจมูกจริงต้องเท่านี้ฉีดแก้มเท่านี้โอ้ยพอเจอราคานี้ดีใจ
ต้อง สามพันห้า
จ้า
โอ้
พันอย่างเงี้ย
เออ
ย
เข้าใจไหมจะต้องบอกอย่างนี้นะคนเราเนี่ยชอบเอาเอาราคาเป็นที่ตั้ง
หูอย่าไปเสี่ยงนะ
ตราบใดที่พอเอาราคาเป็นที่ตั้งเสร็จปั๊บเนี่ยนะพินาศหมดจริงๆ
เอางี้
ใช่
ไปคลินิกที่มีหมอ
อ่า
ดูที่ข้างฝา
อ่ามันจะมีเนี่ยใบเนี่ยเออเข้าใจป่ะ
มันต้องมีใบอนุญาตอย่างแท้จริงอ่า
ใบอนุญาตมันก็ติดได้ปลอม
ไม่ใช่มันต้องเป็นคลินิกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วต้องมีใบอนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวจ้ะไอ้ประเภทมาที่คอนโดชั้นสี่มาที่แฟลตชั้นสี่อย่าไป
หรือหรือว่าไปที่จอดรถสิ
อืม
เออหรือบางทีก็เอารถตู้ไปแล้ว
อะไรเงี้ย หมอกระเป๋านี่มีอย่างนี้ด้วยนี่ยะจะไปออกฟิตเนสนะยะที่ศูนย์บริหารร่างกายอย่านี่เอาไหมเอาไปเข้าไปในเขาไอ้ล็อกเกอร์ฉีดกันในล็อกเกอร์อย่า
เออนั่นแหละไม่เอา
บ้าเหรอ ซีซัวตา
เราต้องไปคนที่เป็นหมอ
อันตราย
อันตรายมากไม่ควรทำค่ะแล้วถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมานะแก้ไขไม่ได้นะจะบอก
ใช่
เออ
ให้
หมอหมอฝ้ายนี่เขาก็พยายามที่จะติดต่อหมอต้นอะไรเนี่ยนะ
พังเลยอ่ะ
อ้างว่าเป็นหมอนะฮะไอ้ต้นเนี่ยนะ
ก็
เขามี
แต่ยังติดต่อไม่ได้
ตั้งชื่อตัวเองเป็นหมอไง
ไม่ไม่เมื่อกี้มีรูปเขากำลังทำกรีดอยู่เลยนะอาจารย์เมื่อกี้เนี่ย
เออยังติดต่อไม่ได้ ก็ใช่สิ
โอ้โห
ก็เขามีลูกค้าไง
อันตรายมากพวกตานี่อย่าไปคิดจะทำเลยนะถ้าเจอหมอแบบมั่วๆนี่ตาพังเลยนะ
นี่ ดิฉันขอถามคำหนึ่งนะอาจารย์สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่ อยู่ตลอดเวลาแล้วทำไมมันจับไปก็ไม่หมดไม่ หายไปสักที
จับแล้วปล่อยหรือเปล่าอาจารย์
โอ้ตายนี่ไม่ใช่ จำนวนคนที่ทำหน้าที่จับกับจำนวนคนที่ตั้งใจทำชั่วเนี่ยมันไม่มันไม่มีความสมดุลกันหรอก
ใช่แล้ว
อ๋อเหรอ
คือเราสมมติเรามีเจ้าหน้าที่ห้าสิบคนแต่คนทำชั่วมีสองร้อยคนจะไปตามจับยังไง
อืม และ
อืม
เวลาจับแล้วนี่นะนี่เห็นกับตาแล้วรู้มากับหูเลยนะพอจับแล้วก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วแล้วก็ไปทำเออเขาเรียกว่าทำกฎหมายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
อ่า เสียค่าปรับอะไร
อีกแป๊บเดียวกลับมาทำใหม่
ไปที่ใหม่
คืออะไร อันนี้คืออะไรเออขอถามคำ
มันไม่เข็ดมันไม่หลาบก็แสดงว่ากฎหมายหย่อนอ่อนไป
เออ
ถ้ากฎหมายแรงโดนหนเดียวจะไม่กลับไปอีกเลยแต่นี่กฎหมายมันอ่อนก็เลย
อืม ใช่แล้ว
ใช่ไหม
กลับมา
เออและไอ้คนที่แบบว่าไม่รู้อิโนอิเน่หรือว่าเอาเงินเป็นที่ตั้ง
เขาอยาก
ก็ไปซวยตลอด
คนที่ไปทำส่วนใหญ่อยากสวยราคาถูกไง
ใช่ไง
อืม
ใช่ปากต่อปากสิก็มันถูกไงเออมา
อืม
หนูเคยเจอดาราคนนึงเพื่อนหนูอยู่คอนโดเขาเขาก็แบบว่าเนี่ยหิ้วกระเป๋ามานะคะก็ฉี่กับตรงรถตู้
ก็นี่ไง
เออ
เขาก็บอก
ก็ใช
หมอกระเป๋าไงหอบกระเป๋าไปแล้วก็ยืน
่
ดาราคนนี้หน้าสวยมาก
ไม่ใช่แล้วคิดดูนะเชื้อโรคล่ะการทำอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นที่ปลอด
ใช่
ถูกต้อง
เชื้อ แล้วเธอเข็มก็ทำความสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้สถานที่ก็ไม่มีการฆ่าเชื้ออะไรทั้งสิ้น
เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่หมออย่าทำจบ
อืมอันตราย
แล้วไม่เห็นเลยหมอเขายังใส่เสื้อสีเขียวเลย
อืม
เออเป็นการทำ
หมอเมื่อกี้เหรอ
แล้วก็แม่แล้วก็ต้องปิดหน้าปิดตา
แล้วก็ เออแล้วก็เป็นการทำฆ่าเชื้อไม่หมายถึงเป็นการฆ่าเชื้อ
อาจารย์ถ้าไปถ้าไปศัลยกรรมจริงๆถ้าคนจะต้องทำอ่ะแค่โปะยาก็หมื่นกว่าบาทแล้วแค่โปะยาสลบอ่ะ
นั่นไงเพราะฉะนั้นเกิดว่า
และนี่มันสามพันห้าสิบ
สามพันสี่พันอย่างเงี้ยไม่เอาอย่าทำ
อืมไม่ใช่แค่โปะยาสลบไปก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
ถ้าอยากสวยต้องมีตังค์ถ้ายังไม่มีตังค์ก็อยู่มันไปตามธรรมชาติ
ยาสวย ถ้ามันพลาดมามันแก้ไม่ได้หมดเลยนะ
ค่อยๆเก็บตังค์ไปก็ได้
อืมอย่างพจน์เนี่ยที่ทำจมูกเพราะทำแล้วเออเขาเรียกอะไรโง่เฮงเหรอ
เออ
โงเฮง
โง่เฮง
เขาทำแล้วรวย
ทำแล้วโง่เฮงดีก็เลยทำ
เรื่องนั้นได้เก้าสิบล้านเรื่องนั้นได้หกร้อยล้านอะไรของได้ไปเรื่อยไง
ใช่ใช่หมอสมศักดิ์ทำตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่ทุ่ม
โงเฮงดีแต่ไม่สวยก็โอเคใช่ไหม
ไม่สวยไม่เป็นไรเอาเงินไว้ก่อนมีเงินก็สวยเองพี่ม้า
ตาย
โอเค โอเค
มันโป๊กันเองเว้ยปิดเถอะอย่ามาโป๊กันตรงนี้ปิดปิดปิด
<laughs> อ่ะมี
เดี๋ยวเราไปดูต่อ
มีมีแจกอะไรไม่เข้าใจ
ปากกระจับ
ปากกระจับ หมอต้อนมีแจก
อ๋อแถมปากกระจับทำปากกระจับให้
อ๋อทำเป็นปากโอ้โหฉันเคยเห็นนะเขาจะต้องใช้มีดเนี่ยกรีดนะเออกรีดข้างในอ่ะให้มันเป็นแบบว่าปาก
บึนสุดฤทธิ์
ไอ้พอแล้ว
ให้มันเป็นอย่างเงี้ย
กรีด
เอาขี้เกียจ
อย่างเงี้ย
อาจารย์
มโนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วปิ้นออกมา
เออแล้วก็เย็บแล้วปากก็จะเป็นแบบรูปกระจับอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกรีดยกโอ้ย
โอ้ย ไม่เอาปิดเบรก
อืมเหรอ
ไปเรื่องอื่น
กลัวเหรอ
กลัวพี่กลัวเรื่องนี้
อย่ากลัวพี่
นี่เวลาเขาทำจมูกเขากรีดตรงนี้อาจารย์กรีดแล้วก็ยัดกึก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 
<laughs>
ไม่เอาแล้วแค่นี้ก็งามพอแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
เวลาทำตาเนี่ยอาจารย์เขาปิ้นออกมาอย่างนี้แล้วกรีดข้างในอืดอืด
อุ้ย
แค่นี้
สนับสนุนโดย ครีมเปลี่ยนสีผมบีเกนวันพุช
ข่าวที่สองค่
มา
ค่
ะ
เลยนะครับว่ากันด้วยเรื่องของไม้สาวพราวเสน่ห์คนนี้ไม่ใช่คน
ะ
วุ้นเส้น
นี้นะไม่ใช่คนนี้นะ
โอ้ยฉันไม่ได้ไม่ฉันไม่มี
คนนี้ล่ะคนนี้ก็ไม่ไม้
ไม่ไม่ค่ะ
คนนี้ไม้นะคะ
คนนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เออไม่มีอ่ะ
แล้ววุ้นเส้น บูเส้นน้องวุ้นเส้นนะครับโสดแล้วเนื้อหอมเสน่ห์ฟุ้งกระจายนะครับใครก็จับตาเพราะกลับมาครองสถานะโสดอีกครั้งหลังตีทะเบียนหย่ามาเกือบครึ่งปีแล้ว
ต้องบอกว่าคนสวยมาครองสถานะโสด
ใช่
เอ
อ่า
อ
ก่อนหน้านี้เกือบจะตกเป็นข่าวกับผู้สงผู้ต้องสงสัยอย่างไฮโซพกนะครับ ซึ่งไปฉกมาจากน้ำชาซึ่งเป็นข่าวออกมาแต่พอเคลียร์เรื่องเคลียร์ราวเรียบร้อยแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริง
เขาตอบแล้ว เออ
จนล่าสุดชาวเน็ตช่วยกันจับโป๊ะด้วยภาพหลังไม่อย่างวุ้นเส้นละกันนะครับอย่างน้องวุ้นเส้นป้ายแดง ไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนสาวที่หัวหินหนึ่งในนั้นก็มีคริสหอวัง
แล้ว
อ่าฮะ
อ่าฮะ
กับแฟนหนุ่มไฮโซเซน
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ไฮไฮโซพกที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้แต่
แต่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเห็นสมเคลียร์
ใช่ไฮ
อ่า
แล้ว
โซไม่ใช่แต่ที่ชาวเน็ตร้องว้าวก็เพราะในกวนนั้นก็ยังมีหนุ่มหลวงพระสูตรอดีตหวานใจของสาวไอซ์อภิสดานะครับ
ฮะ
ต้องใช้คำว่าอดีตนะ
อดีตอดีตอดีตฮะ
เดี๋ยวจะไปว่าเขาฉกอีกเป็นอดีตเขาไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว
อดีต ซึ่งแหล่งข่าวกระซิบพร้อมแนบภาพเป็นหลักฐานด้วยว่าคู่นี้เขาสนิทสนมคุยกันกันนุ่งกันนิ้งนั่งติดกันตลอด
อืม
อืมนะ ความเป็นไปได้มีไหมพี่ม้า
ไม่ทราบแต่ว่าเมื่อเย็นเจอกันวุ้นเส้นทำงานอยู่ด้วยกันไปออกอีเวนต์ด้วยกัน
อืม อืมแต่หลวงปู่เส้นเคยมาพูดแล้วนี่ว่าหนุ่มหนุ่มหลวงนี่เป็นเพื่อนสนิทเคยไปเล่นไปเล่นยิมที่ซอยแถวแถวชิลมอ่ะของของหนุ่มหลวง
เหรอ เห็นเขาให้สัมภาษณ์แล้วนะเมื่อเมื่อเย็นนี้เอง
อืม
ก็เขาบอกแล้วที่คอนเสิร์ตเนี่ยก็ คนเขาเป็นเจ้าภาพก็เลยต้องมาดูแล
ก็งานที่หลวงเขาจัดไงที่หัวหิน
อ่ะ
คอนเสิร์ตหลวง
เขาก็ต้องมาดูแลถูกไหม
เออแล้วเขาก็ต้องมาดูแล take care เป็นธรรมดา
เออ แล้วฟิตเนสเซ็นเตอร์เป็นของหลวงเขา
อืม
ถ้าเกิดหลวงจะมาดูแลลูกค้าผิดตรงไหนอ่ะ
นางก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นความจริงอะไรเลยแค่
อืม
เออ
รู้จักกันมานานเท่านั้นเองเดี๋ยวฉันถามคำหนึ่งนะ
แต่แต่ ฮะ
เวลาผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
หลายคำก็ได้นะ
เออนี่ไงเดี๋ยวก็จะมาเป็นประโยค เวลาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยรู้จักกัน ไปกินข้าวกัน
ทำไมต้องมโน
เออทำไมต้องเป็นแฟนกันทำไมต้องมีอะไรกันหรอเออขอถามคำเหรอ
อ้าว
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อืม
ใช่ไหม
แต่เพียงแต่ว่าพอเป็นคนสาธารณะคนก็ชอบมโนใช่ไหม
อาจารย์รู้ได้ไง
รู้ได้ไงบอกเขาไง
อาจารย์
รู้ได้ไง
<laughs> อาจารย์รู้ได้ว่าผู้ชายผู้หญิงเวลาไปกินข้าวต้องต้องต้อง
พี่ไม่ได้บอกทุกคู่มันก็มีที่ใช่แล้วมันก็มีที่ไม่ใช่แต่คนชอบเหมาว่าใช่เกือบหมดว่ามาว่าไหม
อืม
อืม
เออ
อืม
มันมีทั้งใช่และไม่ใช่แต่คนชอบเหมาว่าใช่ทั้งหมด
ไม่ถ้า มันมันมีอย่างเงี้ยป่ะพี่มาร์ทถ้าสมมติเป็นเป็นจีบกันใหม่ๆจะส่วนใหญ่จะชวนไปกินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ ก็เป็นการศึกษากันไงทำไมล่ะ
อืมก็นี่ไง
อืม
แล้วยังไงอ่ะ
<laughs> ทำไมต้องไปว่าเขาเป็นแฟนกันพี่มาพี่มาบอกอย่างนี้ไง
นี่ คืออะไรวะเอาใหม่ซิไม่เข้าใจ
เวลาไป เวลาผู้หญิงผู้ชายไปกินข้าวแล้วทำไมคนชอบมองว่าเขาต้องเป็นแฟนกัน
นั่นไงก็คือ
เออก็นี่ไงถึงได้อยากจะถามเนี่ยว่าทำไมอ่ะ
ก็
แต่ถ้าสมมติเขาจะเป็นแฟนกันจริงๆนะ หนึ่ง เขาหย่าแล้วยัง เขาหย่าแล้วเขาเป็นโสด
อ๋ออันนี้พูดเรื่องวุ้นเส้นเหรออาจารย์
ใช่ไง
อันนี้พูดเรื่องทั่วไปป่ะ
ใช่
ไม่ใช่แต่พี่พูดแล้วสำหรับรายนี้
ไม่
อ๋อใช่เขาหย่าแล้วเขามีเสร็จ
เขาหย่าแล้ว
อืม
ขณะเดียวกันผู้ชายซึ่งเคยมีแฟนเขาก็เลิกกับแฟนเรียบร้อยก็แปลว่าได้ไปฉกอะไรมาจากใคร
อืม อืม
แต่เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
นั่นก็ไม่ ใช่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้แต่ถ้าเป็นแฟนกันขึ้นมาก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ
ใช่
ก็ไม่ผิดอะไรใช่ไหม
ใช่และที่สำคัญทำไมต้องกำหนดว่าคนเป็นม่ายต้องเข็ดรัก
นี่
อืม
คนเป็นไม้ต้องทำไมอ่ะ
อยู่โสดกันว่าแต่งงานกันแต่งใหม่ดี
ไปของอย่างนี้แล้วแต่ว่าเราเจอคนใหม่เป็นยังไงถ้าคนใหม่ไม่ดีเราก็อยู่ต่อไป
หมายถึงว่า คนเป็นไม้
นะฮะอยู่คนเดียวหรือว่าแต่งงานแต่งใหม่ดี
อยู่คนเดียวต่อไปดีหรือว่าควรจะแต่งงานใหม่ดี
ใช่
จะถามใครอ่ะ
ถ้าใครมาถามพี่พี่บอกเผือก
ถามอาจารย์เสรีไหม
ไม่จะถามพี่พี่บอกเผือก
ทำไมล่ะ
เพราะว่า
ก็ถ้าฉันเจอดีฉันก็มีใหม่ได้แต่ฉันเจอไม่ดีฉันก็ไม่มีใหม่
อืม
แล้วทำไมถึงจะต้องมากำหนดว่าฉันต้องเป็นยังไง
เออและไอ้ของแบบนี้เนี่ยจะบอกนะบอกว่าไม่เอาล็อกไม่เอาอีกแล้วไม่มีแล้วไม่เอาแล้วไม่มีแล้วเหมือนตอนมีลูกอ่ะ
เออ
ทองทองแรกแบบไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วอ้าวตายไม่ทันไรทองอีกแล้ว อย่างนี้ไม่ได้นะอย่าไปพูด
แต่พจน์แต่พจน์แบบบอกเลยนะว่าอยู่เป็นโสดดีกว่า นะ
ไม่แน่
ไม่พจน์ชอบอยู่เป็นโสดสนุกดี
เออ
เออ
ไม่มีใครมาแย่ง
นี่ไงอยู่เป็นโสดมาตั้งสามสิบปี
อือหือ
เออ
สวยขนาดนี้ยังโสดอีก
เออยิ่งสวยยิ่งโสดเพราะว่าสวยเลือกมาก ไม่ได้ได้อะไรเลย
ว่าจนไม่ได้เลย
คนอื่นเขาเป็นแต่สวยเลือกได้เขาไม่มีเสือเลือกมาก
เออนี่สวยแล้วเลือกมากไม่ได้อะไรเลย
และอาจารย์โสดอยู่เปล่าตอนเนี้ย
ไม่โสด
ไม่โสดแล้วไปจีบตากล้องทำไม
เฮ้ย
ไม่ได้จีบเลย
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยตกลงเดี๋ยวนี้เราทักว่าใครหน้าตาดีไม่ได้เลยนะ
เออก็นี่ไงเห็นไหมนี่ไงเห็นไหม
พอทักว่าหน้าตาดีกลายเป็นว่าจีบเออ
นี่ไงจะไปกินข้าวกับผู้ชายผู้หญิงก็หาว่าต้องเป็นอะไรกันจะชมเขาหน่อยก็หาว่าอยากจะได้เขาแล้ว
ไหนดูหน้าไหนไหนดูหน้าเซคนนั้นน่ะ
สมมติถ้าเกิดมี ถ้าเกิดมีผู้ชายมาบอกว่าม้าสวยจังเลยแปลว่าเขาจีบม้าเหรอ
เออก็นั่นน่ะสิ
เออ
อ้าวเขาอาจจะแอบชอบก็ได้พี่ม้าไม่งั้นเขาจะแอบมองทำไมอืม
แค่ช ม
ทำไมมันจะต้องมีเรื่องเซ็กส์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
แปลว่าต่อไปนี้นะเราเห็นใครหน้าตาดีเราต้องเฉยๆอย่าพูดว่าเขาหน้าตาดีใช่ไหม
ไม่ได้
ฮะได้พูดเสพเราชอบ
เออ เออก็นั่นไงเพราะฉะนั้นพอพูดปั๊บคนหน้าตาดีนี่ไปจีบเขาเออตกลงกูไม่พูดแล้ว
ไม่ได้
ใครหน้าตาดีกูเฉยเฉย
ช่าง มันเถอะ
เออ อะไรวะต่อไปนี้จะพูดได้เออเธอหน้าตาทุเรศอย่างนี้เหรอแต่หน้าตาดีห้ามพูด
เออ เออชมไม่ได้ชมไม่ได้
อาจารย์อาจารย์กลัวแฟนว่าหรือเปล่า
ไม่กลัวเขารู้จักพี่ดี
อืม
ถ้ารู้จักไม่ดีพอจะอยู่กันมาสามสิบสี่ปีเหรอใช่ป่ะเออ
อยู่นานนะ
นาน
ทนอยู่ป่ะ
ไม่อาจารย์อยู่
ไม่ใช่เลย ไม่ทนอยู่เลยค่ะ
อุ้ยทำไมทำไมอยู่นานเนี้ยฉันอยู่กับฉันอยู่กับฉันอยู่ไม่ได้ขนาดเนี้ย
ไม่อาจารย์
ก็นั่นไงสำหรับพี่ได้
สามสิบสี่ปีแล้วอาจารย์
สามสิบสี่ปี
อุ้ยเขาเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนเท่าไหร่อายุสามสี่
ไม่ทราบคงสิบสองมั้ง
อาจารย์ แปดสิบสองแล้วห้าสิบ
มั่นคงค่ะ
หรอนี่เห็นหมดทุกรูขุมขนแล้วสิเนาะ
วัน
อุ้ย
สามสิบ
สามสิบสี่ปี
ไม่ได้พิจไม่ได้เพ่งพิจอะไรกันมากมายขนาดนั้น
คนสมัยสมัยที่อาจารย์มาเล่นปล้นระยะคนนั้นเลยเหรออาจารย์
เออ มีบุญเนาะ
ไม่ใช่นั่นคนนั่น่เป็นลูกน้องที่ดูแล
ไม่ใช โอ้ ต้องบอกว่าเป็นคนมีบุญมากเลยนะที่อยู่ๆกับคนได้นานเนี่ยคนรักได้นานเป็นแบบว่า สามสี่สิบ ปีเงี้ยเหมือนพ่อแม่เราเงี้ยเนาะ
ก็มั่นใจเลย มั่นใจตอนนี้เลยว่าอยู่กันจนตายอ่ะ
เออ
พูดได้อย่างนี้เลย
โอ้เลิศเนาะต
อืม
เออ
าย
กล้าพูดเลยค่ะ
ขอขอเจออย่างนี้บ้างได้ไหมเนี่ยเราต้องทำบุญด้วยอะไรเนาะเราถึงจะเจอแบบเนี้ย
ไม่เจอหรอกพี่ม้าพี่ม้า
เราคงเจอไม่ได้แล้วเพราะเราอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย ว่าเราจะเจออีกสามสิบปีที่อยู่ร้อยเหรอ
พี่ม้าไม่เจอแล้วล่ะพี่ม้าสวยสู้อาจารย์เสรีไม่ได้
อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาโกรธตาย
เออ เอออันนี้ก็จริงนะเออฉันยอมฉันยอมนางจะบอกให้งี้นะคนไม่สวยเนี่ยอร่อยตลอด
เธอหาเรื่อง อ่า
เหรอ
นะ
เออไม่ได้อร่อยด้วยวิธีการอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเขามีวิธีการของเขาที่จะสามารถ
นี่กำลังจะด่าว่าพี่ไม่สวยเหรอ
จับไม่ใช่
เอ้ย
ขอโทษนะ
เบปิดปิดไปดีกว่า
เออ มีการมาพูดกันไม่สวยอะไรตลอด
พักดีกว่าพัก
มาแอบด่ากันทุเรศ
ขอโทษนะ
ว้ายปล่อยให้คนมีอายุเขาคุยกัน
อ่ะ จ้าคนสาวสวย
อ่ะปิดเบรกดีกว่าช่วงหน้ามาดูน้องหวายแรงโม
จ้า จ้าอีสาว
หวาย
no care
เอาเลยเรื่องนี้
อ่ะ ข่าวนี้นะฮะรับรองว่าสะท้อนสังคมไทยกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าได้มีการแบบโพสต์กันมาให้เห็นกันเลยจ้ะจ้ะหวายปัญญริสานะฮะหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์คลิปมานี้แล้วเนี่ยนะวูบวาบขึ้นมาอยู่พักหนึ่งนะรีบ
อืม อืม
ด่ากันระงม
ลบออกเลย รีบลบออกไปแล้วนะแต่เราก็ยังแคปมาให้ดูได้ เรียกว่างานเข้ากันเต็มๆเลยนะคะงานนี้ค่ะ
เอ้เพลงน้องหวายเขาร้องไงเพลงน้องหวายอ่ะ
มีร้องยังไงอ่ะ จะรู้ไหมอ่ะ
ไม่เพลงเขาไม่แคร์อะไรนะเพลงเขาเข้ากับตัวเขามากเลย
หวาย ปัญญาริสาเทียนประสิทธิ์นะที่เมื่อคืนนี้ได้เกิดดราม่าเดือดนะหลังจากที่ตัวเองเนี่ยโพสต์รูปแบบว่าเอ่อสตอรี่ใน Instagram นะฮะเป็นช็อตที่ แฟนหนุ่มที่มีชื่อว่ามิโน่ลูกครึ่งไทยอิตาเลียนนี่แหละนะเข้ามาจูบเธอแล้วก็ทั้งยังมีช็อตเผ็ดร้อนสุดๆที่แบบ
พี่ว่าถ้าดูตามรูปต้องใช้คำว่านัวเนีย
นัวเนียถูกต้องค่ะแฟนหนุ่มนัวเนียแล้วก็เอามือเข้าไปบีบหน้าอกของ
บีบอย่างเงี้ยเลยเหรอ
หวาย เออประมาณนั้นน่ะเอาเดี๋ยวได้เสียกันหรอกอย่าเขามีผัวแล้ว
อาจารย์เขาเสียวนะจับนิดจับหน่อยเสียวไปหมดเลยสิ
เออ เอาอ้าวไม่นี่เขาอยู่ได้ถึงสามสิบกว่าปีนี่เขายังแบบมี
อ่า
โดยหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าแฟนๆก็เข้ามากระหน่ำวิจารณ์ถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะฮะก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยลบโพสต์นี้ไปแล้วแล้วก็ต่อมาเนี่ยสาวหวายก็ยังได้โพสต์ข้อความดราม่าหนัก
อืม ดราม่าหนักไปไหม
ไปมา มีใครรู้จักคำว่า
มีใคร
feminism นะฮะ
อืม
บ้างไหมคะ
อืม
หลังจากโพสต์ข้อความสักพักหนึ่ง
รู้ค่ะ
แปลสิคะ
ข้อความนี้ก็ถูกลบออกอีกเหมือนกัน
แปลอะไร
เออ
แปลว่าต้องให้สิทธิแก่สตรีในการจะทำอะไรได้โดยไม่ควรจะมีใครมาครอบงำ
อาจารย์
เออ
แต่มันเอามาโพสต์แบบนี้มันไม่น่าเปล่า
เข้าใจ
มันไม่ควรยังไงมันก็ไม่ควรค่ะ
อาจารย์ อันในฐานะในฐานะที่อาจารย์แก่สุดลองพูดสิ
อย่างเดียวก่อนยังไม่จบ
ยังไม่จบอีกแล้ว
ยังไม่จบจะบอกอย่างนี้หลังจากที่ลุมจวกลุมด่าลุมอะไรอย่างนี้นะนางก็เนี่ยแรงได้ค่ะ ไม่แคร์ได้ค่ะ แต่กรุณามองรอบๆตัวเองด้วยนะคะว่าคุณอยู่ในสังคมแบบไหนเนี่ยไม่ใช่อะไรได้หรอกค่ะอะไรเงี้ยไปดูคลิปดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามันสมควรไหมเออ นั่น
ไม่ควรตอบเลย
ฮะ
ตอบได้เดี๋ยวนี้เลยว่าไม่ควรค่ะ
อ้าวอะไรแค่แค่จุ๊บปากแค่นี้นะ
ไม่ใช่เอางี้พี่ตั้งคำถาม
ฮะ
สมมติว่าผู้ชายคนนี้ที่เธอเจอครั้งนี้แล้วเป็นเช่นนี้อ่ะ
นั่นนั่นมือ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 ไปถึงนั่นแล้ว
มือล้วงที่หน้าอกเนี่ยนะ
อ่านี่นะและต่อไป
ถ้าวันหนึ่งเธอไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้
ฮะ
ผู้ชายคนอื่นอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ไหม
เออ น่าคิด
อ่ะหรือถ้าผู้ชายเกิดอยากจะแต่งเพราะผู้ชายบอกว่าไม่ถือ
อ่ะ
พ่อแม่เนี่ย เขาจะเอาคนนี้มาเป็นสะใภ้ไหม
พ่อแม่ของผู้ชายเนาะเออ
ใช่
อืม
นี่อันนี้ก็น่าคิด
เพราะพี่เคยถามผู้ชายที่ไม่แต่งงาน
ฮะ
อืม
พี่ถามว่าทำไมถึงยังไม่แต่งงาน
อืม
เขาบอกอาจารย์คู่นอนหาง่าย
อืม
แต่แม่ของลูกและสะใภ้ของแม่หายาก
อืมนั่นอาจารย์เจอแบบนั้นดิฉันเจอแบบนี้
อืม
คนรู้จักกันเลย เข้าบ้านที ผู้ชายพาเข้าบ้านทีแทบแตกเนี่ย
แม่เขาไม่ยอมใช่ไหม
โอ้ทั้งพ่อทั้งแม่เขาไม่ยอมเลย
อ่าแล้วพี่รู้อีกครอบครัวหนึ่งนะ พอเขาจะแต่งงานกันลูกชายนะ
อ่า
จะแต่งงาน พ่อไม่ยอมไปงานแต่งงาน
อืม
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ถามพี่ถามพ่อเขาเลยว่าทำไมเขาบอก
อืม
ก็มาบ้านผมไม่เคยนั่งอยู่ในห้องรับแขกไปคลุกอยู่ในห้องลูกชายผม
ตลอด
ผมไม่อยากจะได้ผู้หญิงแบบ
อืม
ตลอดเวเออนี่ก็ไม่งามนี่แล้วอยู่เมืองนอกทำเป็นไปอยู่ด้วยกันอืมพ่อแม่เขาตัดหางไม่ส่งเงินให้เลย
อืม
อืม
ต้องไปส่ง
อืม
เพราะฉะนั้น
หนังสือพิมพ์
เราต้องคิดนะว่าเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นคนสองคนคือไอ้เพลงนั้นที่บอกว่าอยากให้โลกนี้มีเธอแต่ฉันมีเธอกับฉันเท่านั้นเป็นพอมันไม่
อื ม
เพลงเก่ามากไม่เคยได้ยิน
จริง
อะไรเหรอเหรอ
อืม
แต่มันก็เพราะนะ
ปล่อยให้คนมีประสบการณ์เขาคุยกันนี่มีคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคนของประชาชนทำไมช่างทำตัวไร้ยางอายแบบนี้อันนี้คอมเมนต์ที่ที่น้องหวาย
เออ
ที่ไปเอ่อที่
โพสต์อะ ถ้าจะแรดแบบนี้อันนี้พี่อ่านจากคอมเมนต์เขานะ
อ่า
ไม่ใช่ว่ามาว่าน้องหวายนะถ้าจะแรดแบบนี้ขอร้องเถอะเลิกเป็นนักร้องเถอะค่ะสงสารเด็กที่จะเป็นตัวอย่างรบกวนออกจากวงการแล้วไปแรดให้สาสมใจเลยค่ะ ติ่งด่ามาด่ากลับนะคะ
คือเขากลัวว่าติ่งของหวายจะด่ากลับเขาเ
อืม
อ่า
ขาบอกด่ามากูด่ากลับ
มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเสียดาย
อันนี้น่ากลัว
อุ้ยอันนี้แรงฉันไม่อ่าน
เสียดายได้เกิดมาในวงตระกูลที่ดีแต่ทำตัวโชเรียราดมากๆนี่ทาง
คือจริงๆ
อืม
ด้านคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยก็กล่าวว่าน่าเกลียดเป็นนะไม่ต่างอะไรกับพวกที่สถาปนาตัวเองเป็นเน็ตไอดอลที่มาโชว์ของพลาสติก
สถาปนา อืม
คืออะไรอ่ะ
ชนนมปลอมไง
โอ้ หรอ
นมปลอมเป็นก้มๆเป็นเบ้าๆเต้นไปนมแยกกันไปจับดันกลับเข้ามาเต้นใหม่
อ้าวอีบ้า
ไม่จริงๆอีนมเสริมอะมันจะเป็นเต้าๆอ่ะ
เกินเหตุ เอาว่าปลอมแต่มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งเมา
จริงๆมันพดก็ดูมันก็เต้นไปเต้นไปนมแยกกันไปแยกมาปุ๊บจับมา
เมา
จะดู ฉันบอกเอาทำไมนมมันห่าง
เอาแต่จริงๆนะ
นมมันห่างๆไปเรื่อยๆนะพี่มาอืม
เขาพูดถูกนะเพราะจริงๆน้องหวายเนี่ยถ้าสืบสาแหรกเขาเนี่ย เขาเป็นลูกผู้ดีจริงๆ
อืมอาจารย์อย่าไปพูดถึงไอ้ไอ้วงตระกูลเขาละ
อืม
ไม่ใช่เราบอกถ้าสืบสาแหรกคือคำคำที่คนเขาพูดอย่างนี้แสดงเขาต้องรู้จักสาแหรกของน้องหวาย
อืม
เขาเป็นสาแหรกที่ดีจริงๆเ
อื
อืม
พราะฉะนั้นเขาเลยเสียดายไงเมื่อเกิดมาเป็นสาแหรกนี้
ม
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่เด็กสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดแหละพี่ม้าเขา
ได้
ก็อย่าเป็นได้
ไม่ได้
พี่พี่ม้าอยู่เป็นโสดดีแล้วเขาบอก
ไหม เออเออดีนะ
ค่ะ
ก็ไม่โสดสักทีเดียวนะคะ
อืม
ทะลึ่งละ
<laughs> ไม่โสดแต่แบบ
คือสิทธิสตรีเนี่ย
ทะลึ่งละ
สิทธิสตรีเป็นสิ่งที่เราควรจะส่งเสริมแต่ว่าการใช้สิทธิต้องไม่สุรุ่ยสุร่ายมันต้องใช้อย่างพอเหมาะพอดีใช้อย่างเหมาะอย่างสม
อืม
อ่
อืม
คนเราอยู่ในสังคมมันต้องมีมาตรฐานถูกป่ะ
า ถูกค่ะถูกค่ะ
อาจารย์อาจารย์ไม่รู้เด็กรู้จักเด็กสมัยนี้ไปเตือนมันว่ามันด่าเอานะมันไม่ได้กลัวเลยนะผู้ยงผู้ใหญ่อะ
เออ ก็ไม่เตือน ไม่เตือน
บอกว่าเขาก็โพสต์ในส่วนตัวของเขาแล้วเกี่ยวอะไรกับเกี่ยวอะไรเขาก็ no สน no care ก็บอกอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็คุณไม่แคร์ก็ไม่แคร์ไปแต่ว่า
no
ไม่แต่พอลง
โอเค
care
ไปใน Instagram นี่มันไม่ส่วนตัวแล้วนะ
อุ๊ย มีคนดูอยู่ครับอุ๊ย
ไม่เตรียมมาเหอะ
ฉันเริ่มกลัวละ
เอางี้ละกันหาผัวยากแล้ว
ที่มันมีนักสืบเยอะมากเลย
ฮะ
สรุปแค่นี้หาผัว
ไม่
อยู่
ยาก
ยากอาจารย์
คนเดียวสบายกว่าเชื่อ
ผัว
เชื่อสิ
สิ
แบบไหนที่ไม่ยากผัวที่แต่งเป็นงานเป็นการแล้วยากแต่ผัวเรียบราดหาจะ
เอออยู่มาตั้งสามสิบ
น้องยังอายุน้อยอยู่เลย
หาง่าย
อยู่
เอาเถอะมันต้องมีคนจำได้
อยู่คนเดียวสบายกว่าเชื่อสิคนนี้เขามีคู่มาสามสิบกว่าปีฉันน่ะไม่มีมาตั้งสามสิบกว่าปีเออ
ก็ถึงอยู่ด้วยกันได้ไงคุยกันบ่อยๆไหนอาจารย์ลองเต้นเส้นนมมันแยกออกกันไหม
บ้า พี่ไม่มีของปลอมในร่างกายเข้าใจไหมไม่ใช่มีอะไรมาแยกของจริงล้วนๆ
แต่แต่หวายเนี่ยเขายังบอกเลยนะบอกว่าเนี่ยเขาโพสต์อย่างเงี้ยมันเป็นสิทธิสตรีอ่ะมีอะไรป่ะ
ก็เป็นสิทธิสตรีแต่คนที่ด่าก็เป็นสิทธิของคนจะด่าเหมือนกันแหละอ่ะ
อ่าโอเคงั้นก็รับกันไปก็แล้วกันรับ
เออ
เนี่ยไป
กันไปก็แล้วกัน
เออ
ไปเถียงกันข้างหน้ามาจะปิดรายการแล้ว
พอแล้วพอแล้วครับคิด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 
วิเคราะห์
แยกแยะ
วันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่โป๊ะ
เปอะ
ปอสวัสดี
ลาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ